สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการฟันซียูแล้ววันนี้มาอยู่กันในช่วงแดกข้าวกันดีกว่าแล้ววันนี้ก็มีแค่สองคนไอหยวนไม่อยู่ไอหยวนไปกินข้าวนอกบ้านกับพ่อแม่
กินข้าว
ไอหยวนไปธุระนอกบ้านกับพ่อแม่
ลุง เนี่ยลุงคิวกินข้าวฟอนถ่ายไง
ฮะ
ลุงคิวกินข้าวไงเหมือนลุงพลไง
ลุงคิวกินข้าวอะ
ปลาฟอนถ่ายไง
จานโลโก้ขน้อยอ่ะ
เอ้ ยนะ
วันนี้จะมากินอะไรวะเห็นว่าไปซื้อของจากเยาวราชมาเลยใช่ไหม
กิน ใช่ไปซื้อ ขาเป็ดมาแบบเป็ดเป็นตัวเลยกูซื้อเป็ดมาเป็นตัวเลย
ใช่เออ
เออเฮียเป็ดย่างอ่ะไอ้สัส
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไอ้นาง
ไอ้เหี้ยกูอยากเห็นแล้วกูว่าไม่ต้องไปไหนแล้วในคลิปนี้อิ่มแน่นอน
เออกินข้าวเนี่ยไป
เดี๋ยวว่าเป็ดมึง
อืม
แค่เนี้ยไอ้เหี้ยไหนบอกเป็นตัวไงวะ จะบอกเป็นตัวไงไอ้เหี้ยนี่ไม่ถึงครึ่งตัวด้วยซ้ำไอ้สัตว์
มันอยู่นี่หมดแล้วเว้ยแพนมากล้องมาเลย
ฮะ ไหน โอ้ไอ้เหี้ยซื้อมาเยอะจังวะ มึงรวยเหรอ
ใช่ครับรวยมากเลย
รวยตะเขือไอ้เหี้ย
รวย
เนี่ย
อันทุกคนดูนะครับ ทุกคนดู3 2 1
โอ้มีเหี้ยแล้วมั้งเนี่ยมีแบบ ฟิงเกิล มีอะไร เลยจากจีนภาษาจีนนะน้อง ภาษาจีนจะซื้อมาจากประเทศไทยอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้เราคุณผู้คุณสามารถไปซื้อที่เยาวราชได้นะเว้ยแม่งมีของเต็มเลย
เยาวราชมีของจากจีนขายเอ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ
เขา import มาจากเมืองจีนนี่เต็มเลย
อันนี้น่าสนใจเป็นอะไรวะเนื้อเป็นหมูเหรอหมูเสียบไม้
นะ ว่าไหนน่าลองกว่า
ฮะ
ว่าไหนน่าลองสุด
เอาที่เป็ดปะเป็ด
เอา เป็ดก่อนเนอะ
ไหนๆก็พูดกันนะเป็ดขนาดนี้แล้วก็แดกเป็ดก่อนเลยแล้วกัน
ไหนไหนละเดี๋ยวกูเอาถังขยะมา ถุงขยะโผล่
ใช้อะไรฉีกดีกรรไกรอยู่ไหน ใช้มือฉีกก็ได้ปะเนี่ยมีรอยเนี่ยรอยฉีก
มันฉีกตรงนี้ไง ไหนฉีกลองดู
เนี่ย
ฉีกมันก็จะโดนนี่นะมันเทียนนี่มันจะมันทำตรงนี้นะเว้ย
เออ
ให้จับลองง่ายๆ
ช่างมันเถอะ
กูไม่ใส่หรอกใช้มีดดีกว่า
ไอ้เขียนมีดที่มีตำนาน มีดที่ใช้กรีดกล่องเยาวราชไม่ใช่เลย กรีด
กล่องเวลาที่อะไรกินไม่งั้นกิน
ไอ้มีดที่ใช้กรีดกล่องนั้น
กูทำความสะอาดเสร็จแล้วอะไร
ล้างเสร็จแล้วจ้ะ ทำพิธีบวงสรวงก็สะเดาะเคราะห์เรียบร้อยจ้ะ เอาเงียบไปแล้ว กินเป็นไงวะ มันก็เป็ดจ้ะก็เหมือนไอ้ที่เคยรีวิว
ดมเดี๋ยว
ใช่ไหน กินเป็ดหึงเลย
กินแม่งแบบฉุนๆอ่ะเหมือนขึ้นลาเลยนะเว้ยมึงดูดิ
มันเป็นที่อะไรอ่ะอายุ
ไม่รู้มันไม่บอก
นี่อ่ะวันที่17 เดือน 11 ปี 22เดี๋ยวนี่เป็นปีผลิตหรือปีหมดอายุ
นั่นดิ ชิบหายแล้วครับทุกคน
เอาไงดีวะเราควรกินไหม
เอ
แต่ถ้าเขามาวางขายได้มันก็ต้องกินได้แหละ
อก็กูเพิ่งซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่เนี่ย ผมเพิ่งซื้อมาจากอาทิตย์ที่แล้วเองนะเว้ย
แย่แล้วเอาไงดีวะ เราจะกินมันไหม
กินดิ
กินจ้ะ
ไหนก็ไหนๆละ
มันเป็นวันผลิตใช่ไหมถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ช่วยบอกหน่อยว่าไอ้พวก เนี่ยมันคือวันหมดอายุหรือว่ามันผลิตแต่ว่าน่าจะเป็นวันผลิตนะไม่น่าจะเป็นวันหมดอายุหรอก
ไม่อยู่มั้ง
ถ้ามันหมดอายุแล้วมันก็คงจะไม่เอามาวางขายหรอกโอเคงั้นมึงเปิดก่อนเลย ทำไมทำใจเหรอ
กลิ่นแม่งเหี้ยไม่ไหวเลยเมื่อกี้ว่ากูใจอยู่
อ่ะกินเลย เข้าปากงับ
เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
ไอ้เหี้ยคิวแดกเป็ด ใช่ไหมไงก็เป็ดใช่ไหม
ก็เป็ดแบบก็เป็ดย่างอ่ะ
เป็ดย่าง
มันแต่กลิ่นแม่งเหี้ยมากเลยนะ
เป็ดย่างหรือว่าทำมาจากน่องเหี้ยกันแน่วะลองกินดู ใช้ช้อนตัดออกมาดีกว่า ฟังอะไรดีวะ
เพื่อนเราย่อหาย โคตรเหนียวเลยกูไม่เคยละ ขออนุญาตขายซึ่งครับ
เสร็จวิญญาณเป็ดไอ้เหี้ย กินแค่นี้กันงับ มันก็ไม่ได้แย่นะ คายไหมวะ
เหนียว
เหนียว แต่เหนียวเหนียวต้องบอกเลยว่าเหนียว มันก็กินได้
ตรงๆก็ <laughs> ไม่อร่อย
กินได้อร่อยอยู่อร่อยอร่อย
มันเป็นเป็ดย่างเลยอ่ะมันไม่มีผสมคุยเลยอ่ะ
ก็เนี่ยมัน เหมือนพวก แบบ
จับคอได้
เป็ดพะโล้อะ เก็บไว้ให้หยวนไหม <laughs> เรามันกลับมาแล้วเอาไปให้มันไหม
<laughs> ลองโทรหามันไหม
ไหนไหนโทรไหม
ไหนๆก็ไหนแล้ว เปิดกล้องหน่อยนี่เปิดกล้องหน่อย เปิดกล้องหน่อย
เฮ้ยมารับอ่ะ
ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
อยู่ก็เปิดกล้องเลยค่ะ
ทำอะไรวะเพื่อนทำอะไรวะ
กินข้าว
กินข้าวเหรอเอ้ยกินข้าวเลย
ไอ้หยวนกินข้าว ไอ้หยวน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 กินเป็ดกันไหม
เดี๋ยวกินเป็ดกันป่ะกินเป็ดไหมกินเป็ดกันไหมกูเอาเป็ดมาเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเหลือเป็ดไว้ให้นะ
เดี๋ยวกูแบ่งให้มึงเนี่ยกูแบ่งให้มึงเนี่ย ดู เนี่ยแบ่งให้มึงดู เอาไหม เอาไหม
กินเป็ดนะ
เอาไหม
เดี๋ยวก็เหลือไว้ให้
เอาไหม กิน
<laughs> แล้วไอ้กลัวมันกินข้าวกลับมาไม่อิ่มไงกูก็จะเหลือไว้ให้
กินไหม เออ ใช่เอาป่ะเพื่อน เนี่ยมีเต็มเลยไอ้หยวนเนี่ยมีเต็มเลยเนี่ยกินป่ะ เอาไหม
จะกลับไปถึงตอนไหนยังไม่รู้เลย
โอ้ยเดี๋ยวกูมาส่งให้ถึง <laughs> กูส่งไปอีเวนต์มาให้มึง เดี๋ยวส่งใส่กล่องไว้ให้
เดี๋ยวกูขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยหยวน
เออไว้นะ
โคตรเศร้าเลย
โอเคไม่รบกวนแล้วเนี่ยโทรมาแค่นี้แหละ
ไม่รบกวนละกินข้าวไปแค่นี้แหละสวัสดีครับ
เสียงมันโคตรอย่างเหี้ยวุ่นวายยิ่งไหม
อยู่ในร้านอาหารนะ อยากกินเหรอ
อย่างกินเป็ด แล้วสรุปจะเอาไว้ให้มันจริงมั้ย
แค่ทำเหี้ยอะไรแค่ทำเหี้ยอะไร
<laughs> อะไรต่อไปดี
อันนี้ไหมมียังสามคนอ่ะกูซื้อมากูหยิบมามั่วๆเลยมึงเข้าใจ feel แบบคนแบบไม่รู้เลย
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรถุงเขียวๆนั่นคืออะไรกระเทียมเหรอไม่อันนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเนี่ย คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คืออะไรอ่ะภาษาจีน เออไม่รู้ <laughs> มันคืออะไรมันคือ
หนีชื่อฟ้าเรามา
มันเหมือนพวกไก่แบบ
เฮ้ย
กระดูกหมูอะไรอย่างงี้ป่าวะ
เป็นตีนไก่
ใช่เหรอ
แล้วกูแปลภาษาดูเราแปลอันนี้เราอยากแปลดีกว่าเนี่ยอันแรกเลยกูจะกินสามรสนี้ก่อน
ตีนไก่ สามรสรสดี
เหี้ยอะไรเนี่ย แบ็คดักวิเป็ดดำรสเป็ดดำเว้ย
เป็ดดำ
เฮ้ยรสเป็ดดำไอ้เหี้ย
เป็ดดำ
เป็ดดำ
ไอ้เหี้ยนี่เป็ดดำเป็ดแดงเป็ดขาว
ไม่กินเป็ดดำก่อนเลยเป็ดไม่ดี
เปิดเป็ดก่อนเลยเฮ้ย เป็นไร ไอ้ดมดิดม
มาล่าอีกแล้ว
เออกินนั่นกินแรงว่ะ
ขอน้ำก่อน
โอ้ยเหี้ยกินอยากกินว่ะกินเลยไหมกินเลย
มาล่ามันกูรู้สึกว่ามาล่าของประเทศจีนแม่งทำมาดีอยู่นะ
ทำมาดีเหรอ สู้ของ
ถ้ามันไม่ใช่ห่อแบบซีนอย่างเงี้ย แบบเป็นเงี้ยไอ้เหี้ย ถ้ากินกับ
งั้นกูเทมาแล้วกัน
ตามแบบยังไงเดียตามร้านอาหารเนี่ยที่มันแบบกินมาล่าออกมา
โอ้ทำไมมันเป็นก้อนงี้
โอ้ ไอสัตว์เลย
<laughs> ทำไมมันเป็นก้อนงี้วะมันเป็นปีกแน่ปีก เป็ดไอ้น้อง
ดูรูปนะครับแล้ว
ไอ้มันปีกไก่ปีกเป็ดวะ
ดูของจริง
เฮีย
ที่อะไรเนี่ย
ก็เป็ดไงเป็ดดำไง
มันบอกเป็นไก่ไหมเหรอ
เอาไก่เหรอ
เอาเป็ดแล้วเป็ดดำมันคือเป็ดอะคนส่วนใหญ่เขาไม่กินไก่กันเหรอวะไก่มันถูกเกินไป
คนจีนไม่กินไก่เหรอกินเป็ด
มันก็กินนะเว้ยกูเห็นคลิปเขากินอยู่นะ
เขากินเป็ดไว้เจ้าไอ้เหี้ย
กินใบเจ้า เป็ดใบเจ้า
ไม่ใช่เป็ดไว้เจ้าเป็นเป็ดไว้เจ้าไอ้เหี้ย
กูไม่น่าแดกนะเอาจริงๆแล้ว
ก็ใช้มือฉีกเลยมั้ยมันจะดูลำบากไปมั้ยใช้ช้อนอ่ะ อันนี้คนละส่วนเลยที่ไอ้มีสามส่วนเนี่ยก็เก็บไว้ให้หยดส่วนหนึ่งฮะ
ไปเฮียแล้วเอามึงของมึงอันนี้แล้วกันนะ
กูอันนี้เลย
อันเล็กๆ
มากินเลย รสชาติ ดีอยู่นะเผ็ดเผ็ดอ่อนๆ
เหมือนแบบพริกไทยอ่ะ ก็ไม่ได้อะไร ถามว่า มันอร่อยไหมมันก็อร่อยแหละแต่ว่ามันไม่ได้เวอร์วังในขนาดนั้นแหละ มันออกมาหม่าล่ากับพริกไทยอ่ะพริกไทยดำ
มันก็กินได้ ไม่แย่
พริกดำก็ผมว่าอันนี้อร่อยนะ
ใช่
อร่อยนะใช้ได้อยู่นะ
ใช่ได้จริง
นึกว่ามันจะแย่ไงสีดำ
มันสีดำมันสำลี
อันนี้ก็จะเป็นแบบไก่แดง
ไก่แดงไก่ขาว
ไก่ดีอันนี้ไก่ดีครับผม แปลหน้าจอเลยรสน้ำผึ้ง
เฮ้ย
รสน้ำผึ้งว่ะ
ฮันนี่เหรอ
เฮ้ย ทำไม ไม่เขียนภาษาอังกฤษมาด้วยวะกูจะได้อ่านออก
หัวมึงแม่งเหมือนคนเพิ่งตื่นมาแล้วมารีวิวของไอ้เหี้ยหัวโคตรยุ่งเลย
กูนอนมาอีกตะกี้
กินไง
เหมือนไก่ย่างอ่ะ
ไหนวะ ขอลองดมอ่ะ
รีวิวไก่ย่างอ่ะ
นี่กลิ่นมันไม่ค่อยมีอะไร
กินไก่ย่างเลย
ไหนฉีกเลยฉีกฉีกเลย
ไม่มีนิดเดียวเองดูดิเล็กกระตี้เดียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเยอะกว่านี้อีกไก่ดำ
มากินไก่ไข่ขาว
กินกินนะ
มาแบ่งมา
กินแล้วกัน
มึงว่าเป็นไง
ไม่มีรสชาติเลย
ไม่ค่อยมีรสนะ ไม่มีรสชาติเหมือนของสีดำสีดำมาล่า
ยำมาล่า
แต่สีขาวคือแห้งเลยไม่มีรสชาติ
สีแดงอาจจะเป็นรสสไปซี่กันเลยนะเราไม่ต้องแปลหรอกกูว่ากูน่าจะรู้แล้วมันคือสไปซี่นะ ไอ้เหี้ยเราแม่งถ่ายคลิปจีนมากี่คลิปแล้วเนี่ย ตั้งแต่อะไรนะ
เอา
ซื้อของจีนมาแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เต็มที่เลย นี่ก็ไม่มีกลิ่นเหมือนกัน
สีแดงไม่มีกลิ่นเหรอ
ไม่มีกลิ่นเลยเลย
ทำไมไม่มีกลิ่นวะมันหมายความว่าไงวะ
อ๋อมันอ๋อเนี่ยมันคือไก่เว้ยแต่มันบีบอัดแน่นมาเห็นปะ
ไหน
มันสูญญากาศจนบีบอัดนั่นเนี่ยจริงมันคือประมาณนี้ใช่ไหมน้องไก่ปกติเอ้ยปีกไก่ปกติเป็นอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่มันบีบสูญญากาศมาให้มันแน่นขนาดเนี้ยแล้วก็ซอสมาโปะอะไรอย่างงี้ปะ
อ่า อือฮึ ก็เป็นได้นะ
น่าจะเป็นหลักการอย่างนั้นมั้ง
อืม
กูกินตรงนี้ <laughs> เอาชิ้นใหญ่ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กะให้กูตาย
ความรักเพื่อน
<laughs> ไอ้กะให้กูตายก่อนเลยดีกว่า
กินละ แปลกๆว่ะ
แบบไง
นะ
อืม มันไก่จริงเหรอวะ
ก็บอกเป็นเป็ดไหมเหรอ ก็เหมือนไก่เลยนะเว้ย
ไม่รู้เลย เป็ดกับไก่มัน เนื้อมัน เป็ดเนื้อมันจะอ่อนกว่าไก่ไก่จะเนื้อแน่นกว่า มั้ง
เนื้อเป็ดจะเด้ง
ใช่
เลย
เนื้อไก่มันจะ เนื้อเป็ดมันจะนุ่มกว่าเนื้อไก่
น่าเป็นเป็ดแหละ
เอ๊ะหรือว่าเนื้อไก่กับเนื้อเป็ดมันพอๆกันปะ
เอามั่ว เอามั่วเอามั่ว
แล้วก็กินแต่เป็ด MK ไงมันจะเนื้อนิ่มกว่าไง เพราะมันนิ่มกว่าเพราะมันมีน้ำซอสมันราดมาด้วยไง
กลัวไก่กูกินแต่แบบพวกไก่ย่างวิเชียรบุรี ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะ
แต่ ไก่ย่างอร่อยนะ ไก่ย่างส้มตำอย่างเงี้ย พูดส้มตำแล้วอยากกินส้มตำอ่ะ
ทำไมเอาพวกเล็กๆก่อนไหม
ฮะ
เอาพวกเล็กๆก่อนไหม
เล็กๆก่อนนะ
เออ อันนี้ไหม
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเต้าหู้เนื้อกูไปดูร้านขายของมันเป็นเต้าหู้เนื้อ
เต้าหู้เนื้อเหรอ
มันเป็นมังสวิรัติอ่ะไอ้เหี้ย ซึ่งกูไม่ใช่มังกูเป็นมังสวิรัติเชื่อไหม
ไม่ กูไม่เชื่อ
เฮียตะกี้ยังแดกไก่เลยเฮียแดกพริกเลยเฮียมังสวิรัติ
ถ้าบอกว่าเชื่อไปกูจะดูโง่ทันที นะ
คนละช้อนเลย
ใช้ช้อนเหรอจำเป็นเหรอ
เออวะเดี๋ยวกูกินก่อนเลยนะ
อ่ะไหน รสชาติเป็นไงบ้าง
เหนียว
เหนียวเหรอ เต้าหู้ใช่ไหม
มันคือเต้าหู้นะ
เต้าหู้จริงเหรอวะ
เต้าหู้หม่าล่าเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เป็นจุดเลยอ่ะ
เต้าหู้จริงเหรอมันเหมือนเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างงี้
มันทำเมคขึ้นมาไงเมคให้มันเหมือนเนื้อแบบ feel สัมผัส เหมือนเนื้อวัว
โอเคงั้นไหนกูขอลองกินหน่อย กูรู้ <laughs> ไม่ใช่กูแต่มันกูรู้
กู
อืม เออเฮียเหนียวไม่แต่อร่อยเหรอ
จะได้เหรอ
เฮ้ยอร่อยเอาไปกินกับข้าวนะอร่อยอ่ะ
คือแนะนำอ่ะกูซื้อมาอีกของกัน อันนี้ควรไปกินกับข้าวนะครับ
อร่อยเลยเฮีย อะไรวะ
ไอสัตว์ โคตรน่ากลัวเลยมึงเลยเหมือนกูเห็นไคจูอ่ะแขนไคจูไอ้เหี้ย
เอ้ย มันเหมือนแบบออกมาจากนรกอะไอ้เหี้ย
ไอ้ว่าน่าเป็นเป็ดเป็นตีนเป็ดแล้วนะ
อืม ปัญหาของกูก็คือกูไม่ค่อยกินตีน
จะชอบกิน เหรอ สงสัยโดนวัยรุ่นมาบ่อยใช่ไหม
กูกินตีนไม่เป็นไอ้เหี้ย กินเป็นไง
กินมันแบบ รองเท้าเน่า
เฮ้ย
โอ้โห
มันบีบมาอย่างงี้เลย
อัดไปเลยอะ
นี่มันเหมือนมะขามเลย <laughs> มันเหมือนมะขามเลย
มะขามป้อมเนี่ยมะขามที่ไปผสมกับพวกแกงส้มอ่ะ
เออ <laughs> เหี้ยมะขาม
แต่กลิ่นแม่งโคตรแรงเลย
มะขามไหมน้อง อ่ะกินดิ กิน
กินนะ
เนี่ย เขาจะเป็นกระดูกอยู่ตรงกลางอะแหละกัดเข้าไป
แข็งโป๊กเลย มันกินได้กินได้
ส่วนปลายกินได้ด้วยเหรอ
มันไม่มีเล็บเขาออกมาแล้ว
ใช่เหรอมันกินได้ทั้งอันเลยเหรอทั้งแท่งเลยเหรอ
ตรงนี้น่าเป็นกระดูกไม่คือตัวตีนอ่ะมันน่าจะเอาเล็บตีนออกไปแล้ว
อืมนี่เอง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นน่องหมดเลยน่องขา ลอก
เนี่ยเหนียว <laughs> นะผมกิน เลย เนี่ยนะ มะขามไหมน้อง แต่มันก็เหนียวนะ เหนียว
ไม่ว่าเป็นรวมๆก็ไม่อร่อยเท่าไหร่
ใช่
มันก็ถูกปาก
ไม่เคย work เท่าไหร่มันเหมือนกับเต้าหู้อะเต้าหู้ไม่แค่
แล้วสลัดเหมือนเนื้อวัวอันนั้นอ่ะ
เออ
เนื้อวัวเหนียวอ่ะเอ้ยแม่งอร่อยอยู่นะอันนั้นอ่ะ <coughs> หาซื้อได้แล้วเนี่ยตามเยาวราช
ไม่ กูว่าเนื้อวัวเหนียววันนี้กูว่าคล้ายๆเนื้อหมูประมาณนี้ เนื้อวัวมันจะเหนียวเลย
เอาเลไหม <laughs> เลแฮมไหม
ขนมเหรอ
เป็นเลแล้วตบท้ายนี่ไหม
เดี๋ยวเอาเลยไปเรากินแต่ของคาวมาแล้วเนี่ย
มันก็คือของเขานะแต่ก็คือของเขามันเป็นแฮมหรือเปล่ากินก็กิน เผื่อมันอร่อยมันแล้วกันเอาเป็นว่ามันเป็นมันฝรั่งแฮม
คล้ายๆวิงเกอร์คล้ายๆเลบ้านเราแหละแต่มันเป็นของจีนของเยาวราชไอ้น้อง
ว้าวมันเป็นงี้เลย
เฮ้ยแต่มันสะดวกอยู่นะ
ไง เป็นงี้เลยเนี่ย
มันเป็นรางวางงั้นกูว่ามันสะดวกอยู่นะ
กูลองชิมก่อนนะ
เออเอาเลย
ไปได้
ใช่
กินดูใช้ได้
รสชาติเป็นไงเผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหมือนชูรสอ่ะ
ไงกูลองมานะ
เหมือนกินชูรสอ่ะ
นี่นะเผ็ด
กับเนี่ย คล้ายๆกับ <coughs> มะเขือเทศ
<laughs>
<coughs> โอ้ยสำลัก
มานะครับผมลองกินเลยมะเขือเทศน้อง อร่อย
ได้แล้วล่ะลองหาซื้อนะ รู้ว่าเท่าไหร่
อ่า
แต่คือที่กูจำได้ประมาณ70 <laughs> 70กว่าบาท
จะติดไหม แต่ว่าเราขายอยู่ประมาณ50 กว่าบาท
มันมีด้วยเหรอ แต่รถของไอ้พิงเกอร์อ่ะ
ไม่ หมายถึงพวกคุณก้นอะ
พิงเกอร์มันราคา49ป่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
มันขึ้นราคาแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
มันก็
49 50แหละประมาณนั้น
รสชาติดำออกมาคือเป็นผงชูรสดำมาเลย
อร่อยอร่อยไม่แย่
อันนี้เอ๊ะหาซื้อนะแต่ว่าแพงนิดนึง <coughs> เอาไปอะไรดีอันนี้ไหม
อะไรกัน
ไม่รู้อ่ะ <coughs> เดี๋ยวแปลก่อนไหม
ไม่ต้องไปแล้วไอ้ฉีกกินเลยเสียเวลา
เอ้ย โอ้กลิ่นโคตรหี กลิ่นเหมือนล่าเจียวอะไรสักอย่างอ่ะลองดมๆกันเลย
คือแบบว่าลาดเจล
ที่เรากินนะที่เป็นเส้นๆอ่ะ
เห็ดอะไร
<coughs> ไม่ใช่เป็นเส้นๆที่บอกว่าเอ้ยกูทำไมกูรู้สึกว่ามันโอเคว่ะตอนนั้นที่บอกอ่ะ
จำไม่ได้ว่ะ
กลิ่นก็ข้างฉุดเลยนะ
กูขอได้ไหม
ขอเลย
กูขอไอ้กระป๋องนี้ได้ไหม
<laughs> ไม่ให้ครับ
กูขอได้ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
กูรู้สึกรักเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย
กินอะไรแล้ว ดูมันไม่ได้กินเลยเหมือนขี้อ่ะ
มันหัวตุ๊กแก
มันตับปะ
ไม่รู้
เหมือนมันตับไปเนาะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
โคตรแข็งเลย
แข็งเหรอ
ลูกเลยกูกัดด้วย
เอาไปงั้นมันมีสองท่อน สองท่อน <laughs> มันจะเหนียวเหนียวหน่อยแหละ
โคตรเหนียวเลย
เดี๋ยวกูโชคดีหน่อยกูได้ท่อนที่เล็กที่สุด
ลองเคี้ยวดูมันจะแข็งมากนะมันแข็งปะ
โอ้โหเหี้ย
โคตรแข็งเลยอ่ะ
แม่งเหมือนพวกเนื้อเค็มแล้วความรู้สึกเวลากัดอะ เหมือนเนื้อเค็มอะไรพวกเนี้ย
เนื้อเดียวอ่ะ
โคตรเหนียว
อ๋อ
แต่แย่ไหมไม่ได้แย่
คือข้าว แต่เหนียว
เออไม่ได้แย่
คือเหนียวคือเหนียว
อืม
เรื่องกูไม่กึ่งของเหนียวขนาดนั้น
ไม่กินเหรอ
มันเคี้ยวยาก เป็นเนื้อเป็นเนื้อ
อืม
สีกูเห็นละ
อะไรต่อ
แต่บาล่า
เฮ้ยแต่ถุงดำนี่คืออะไร
<coughs> เต้าหู้เหม็น
โอ้โหเหม็น หมายความว่าไง
เหมือนเขาไปหมักน้ำมันงาอะไรอย่างอ่ะปักให้มัน เข้าเนื้อแล้วค่อยมาทำ ปิติกเขาเรียกไงสักอย่างอ่ะไม่รู้อ่ะ หลักการมันกูไม่เข้าใจเท่าไหร่ไปฉีกง่ายๆนะ
ไปฉี่คนง่ายเลย
เอา
เอ้า
ฉีกไม่มีอะไรเลย เหม็นเหม็นยี่ๆอะไรอ่ะ
ไหน
ถ้ามึงจะดมมึงโคตรเหม็นเลยอ่ะ <coughs> ดมมึงจะเหม็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นในกล้องมันมืด
มันสีดำไงมันหมักจะเป็นสีดำเหม็นไหม
โอ้ยเหี้ย
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
แหละ ไม่กินนะทิ้งเลยแกะหมดทิ้งเลย
ไม่เขากินเขาบอกกินกินไปแล้วจะคนจะชอบเลยถ้าคนชอบมันจะหอมเลยกินไปเรื่อยจะหอมแต่บางคนคือกินไม่ได้เลย
แต่
ซึ่งมาเราจะมาลองกันไหม
เออ เฮ้ยแต่กลิ่นแย่มากไอ้เหี้ย
เขาหมักมันแบบเหมือนลาอะไรเงี้ย
ทิ้งอะไรเหี้ย
อาสามโอ้ย <laughs> กูไม่กล้ากิน
ไอ้เหี้ย
กินไม่โคตรเหม็นเลย กินออกเลย
กลิ่นออกไอ้เหี้ยไม่เอา
3 2 1
ไอ้เหี้ยแหละ
ไม่ไหวเลย
โอเคแค่กู
<laughs> อยากกิน
กูไม่กิน
ไม่เกลืออร่อยเลยเนี่ย
ไม่ ตาย
ไม่อร่อยเลย
โอเคทุกคนเราจะทิ้งนะ
ไปเหี้ยเอ้ยกินกิน
ไม่เอา
มึงกินเลยมึงกินเลยมึงกินไอ้เหี้ย
ไม่เอา กูไม่เอา กูไม่เอากูกลัว
กูกินแล้ว
กูกลัว
โคตรแรงเลยอะ
กูกลัวไอ้เหี้ย ทิ้ง เชื่อกู
มึงกิน
ไม่
มึงต้องลอง
กูไม่ลอง กูไม่เชื่อ
เหี้ยอะไรจะพูดเลยมันดังจากมันเหม็นแบบเต็มปากกูอะแล้วมันสักพักมันจะหอมด้วยมันไม่หอมมันเหม็นเหมือนเดิมอะแล้วกูอ้วกเลยอะ มึงกินเลย
ไม่กูไม่กินกูไม่กินไอ้เหี้ย
กินเลย กินนี่อ่ะ
กูไม่กินโอเคมา
เกี่ยวอีก
ทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยนี่
กูไม่กินไอ้เหี้ย
กูแทงมึงเลยนะ
เปลี่ยน
เหี้ยนี่
เปลี่ยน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 อันเชื่อกู
เว้ยเอา มีเต็มเลยเนี่ย
ได้โปรดไอ้เหี้ย ยกมือไหว้กูขอไม่เอาไอ้เหี้ย กูขอไอ้เหี้ยนี่จะดีกว่าแต่กูขอใช่ไหม
เออ ไม่ให้ไม่ให้มึงต้องแดกงั้นมึงต้องแดกไงกูให้เลย
ไอ้กูขอ กูไม่กิน ไอ้กูไม่เอากันแหละ
<laughs>